สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเตียวนะครับจากเพจกัปตันเตียวนะครับปัจจุบันผมเป็นตำรวจนะครับแล้วก็เพจที่ เพื่อนๆกำลังดูอยู่เนี่ยนะครับมันเป็นความตั้งใจของผมที่อยากจะทำ เกี่ยวกับเรื่องโหงวเฮ้งแล้วก็ฮวงจุ้ยนะครับซึ่ง ผมศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่อายุประมาณ18นะครับแล้วก็เก็บสถิติมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมันก็บางอย่างมันก็ได้อัปเกรดกับตัวเองได้ปรับปรุงกับตัวเองได้เปลี่ยนแปลงกับตัวเองโดยเฉพาะโหงวเฮ้งนะครับแล้วก็ประกอบกับเทรนด์ ในตอนนี้มันเป็นเทรนด์ของดิจิตอลแล้วก็เทรนด์สุขภาพในทางฮวงจุ้ยเขาก็เรียกว่ามันกำลังเข้าสู่ ยุคใหม่ก็คือยุค9นะฮะยุค9คืออะไรยุค9คือยุคของดิจิตอลยุคของ เจนใหม่ยุคของโลกใหม่นะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง โหงวเฮ้งนะครับ สังเกตว่าในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนให้ความสนใจกับสุขภาพมากขึ้นให้ความสนใจกับโหงวเฮ้งมากขึ้น ให้ความสนใจกับหน้าตาแต่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับโหงวเฮ้งทำกันแบบผิดๆถูกๆก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับ หลักธรรมชาติเกี่ยวกับความสมดุลเกี่ยวกับศาสตร์ของ ศาสตร์แห่งโหรของไทยและจีนนะครับมาเล่าให้ฟังว่าที่ผมเก็บสถิติมาเนี่ยมันมีอะไรที่มันสามารถ มีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะฮะรวมถึงแนวคิดดีๆนะฮะก็ ใครที่สนใจเกี่ยวกับ ศาสตร์พวกนี้เกี่ยวกับหน้าตาตัวเองเกี่ยวกับสุขภาพเชิงลึก เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองในด้านสุขภาพเชิงลึก เกี่ยวกับโหงวเฮ้งเกี่ยวกับฮวงจุ้ยก็อย่าลืมกดติดตามเพจนี้แล้วก็ YouTube ช่องนี้นะครับ ผมพยายามอัพคอนเทนต์ให้เยอะที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็น passion มันเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็ศึกษามานานนะครับก็ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมทำออกมานะครับมันก็พูดผิดพูดถูกบ้างก็อย่าถือสาครับก็ฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ